ยินดีต้อนรับสู่กิจกรรม การทำกระเป๋าพวงกุญแจของชุมชนบ้านน้อย กิจกรรมที่จะทำให้คุณสัมผัสกับศิลปะการประดิษฐ์ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจากชาวบ้านผู้เชี่ยวชาญ กระเป๋าพวงกุญแจนี้สามารถใช้ใส่ได้ทั้งกุญแจบ้าน กุญแจรถ หรือแม้แต่กุญแจดอกที่สำคัญกับชีวิตประจำวันของคุณ พร้อมทั้งยังรักษาพวงกุญแจไม่ให้เกิดความเสียหาย และช่วยให้มองหาได้ง่ายยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้ทำกระเป๋าพวงกุญแจทำขึ้นจากผ้าเนื้อนุ่ม ได้สีสันสดใส และยังมีของประดับตกแต่งสุดน่ารัก ที่รอให้คุณมาสร้างสรรค์ผลงานเฉพาะตัว ที่สะท้อนถึงความเป็นตัวคุณ คุณจะได้เรียนรู้ทักษะการตัดเย็บด้วยความประณีต จากชาวบ้านผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริง ความสวยงามของกระเป๋าพวงกุญแจนี้ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงฝีมือ และความใส่ใจในรายละเอียด แสดงให้เห็นถึงความรักของชาวบ้านน้อย ที่มีต่อผลิตภัณฑ์ได้เป็นอย่างดี มาร่วมกันสร้างสรรค์กระเป๋าพวงกุญแจด้วยมือคุณ เรียนรู้เคล็ดลับจากผู้เชี่ยวชาญด้านการประดิษฐ์โดยเฉพาะ ให้กระเป๋าพวงกุญแจ เป็นสิ่งเตือนใจถึงความสุข ความใส่ใจ และความคิดสร้างสรรค์ จากกิจกรรมการทำกระเป๋าพวงกุญแจได้แล้วที่นี่ ชุมชนบ้านน้อย